เข้าใจ
ตื่นเต้นครับ รู้สึกว่าเป็นแบบนี้ครั้งแรก ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้น
ไม่ใช่ ก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนรักเธอ วันที่เธอมีใคร ฉันไม่เป็นไรเลย
น้องเนปจูนนะครับ ใช่เป็นนางเอกของ MV เพื่อนแอบรักนะครับ อันนี้ครับเป็นซีนแบบว่าอูอ่านหนังสือหมายถึงว่าน้องจูนติวหนังสือให้อูแต่ว่า อูจะไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่รู้เรื่องจริง
ก็ดูดิเห็นไหมดู
อันนี้
ทุกคนดูมันงงอ่ะงงไหม
เอาอะไรไปงงที่1 บวก 1 1 บวก 2
1 บวก 1ได้2 1 บวก 2ได้3
แล้ว1บวกอะไรได้3
1 บวก 2
รักเธอคงจะไม่เป็นไรใช่ไหมเธอฉันเอาคำว่ารักเก็บไว้ไม่ให้ใครเจอแค่เป็นคนเดิมที่ยืนข้างเธอ ไม่ต้องพูดจะไม่บอกใคร ให้รู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหน จะเป็นแค่เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเธอ
แค่นี้แบบเมื่อกี้พอเลยเอาแบบเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้โอเค เรายิ้มไม่อยู่แล้วนะ ปึ๊บมองครับ
คนที่คุยเป็นเพื่อนเธอเวลาเธอเหงาคนที่อยู่เป็นเพื่อนเธอตอนไม่มีเขาคนที่คอยเป็นเพื่อนเธออย่างที่ฉันเคยจะไม่บอกว่ารักเธอให้ใครรู้เลยเพื่อนคนเดิมที่เธอไว้ใจ ที่เป็นเพียงให้เธอ ระบายอยู่กับเธอเมื่อไม่มีใครไม่ใช่แฟนก็คงไม่เป็นไร
ลายมือน่ารักนะลายมือ
ลายมือแพทย์ไงนี่ ชีต้าดีวาย
ไม่ต้องพูดจะไม่บอกใคร ให้รู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหน เข้าใจ แม้จะรักเธอเท่าไร มันยังไม่ใช่ ก็เลยเป็นได้แค่เพื่อนรักเธอ วันที่เธอมีใคร ฉันไม่เป็นไรเลย baby
ไม่ต้องเล่นแบบ
ไกลสักเท่าไรฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดสิ่งที่อยู่ข้างในใจออกไปเพียงแค่ฉันอยู่ข้างๆก็มีความสุขมากเกินจะบรรยายและอยากให้เธอเข้าใจถึงความรู้สึกคิดถึงยิ่งเธอมันยามดึกนึกถึงวันหนึ่งที่ได้มองเธอใกล้ๆแต่ไม่ไกลกันก็พอทำให้ฉันมีความสุข
ไอเราก็จับผิดเองก็จะทันลำลึกไปมากนักกันแล้วไงก็ไปกับเพื่อนสนิทที่ไม่มีสิทธิ์จะบอกรัก I hope that one day you could turn I think everything every hint that I say ความรู้สึกการกระทำที่ชัดเจนจะพิสูจน์ต่อไปว่าฉันจะได้เป็นแฟน Okay be just friend.
พี่ป๋อเขาเดี๋ยว
ขอหล่อเท่มาหล่อเท่หล่อเท่แบบฟรีสไตล์
เตรียมแบบเตรียมพร้อมถ่าย เอาจริง MV นี้เป็น MV ที่อู๋แบบรับบทบาทสำคัญมากแบบว่ารับเล่นหลายซีนมากอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องใช้ acting มากขึ้นอะไรอย่างงี้
โอ้โห ผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับ คุณเรียน ผู้กำกับมาขนาดนี้แล้ว คุณต้อง acting ได้ดีแล้ว
เออถ้าเราเป็นผู้กำกับเนี่ยแล้วเรา acting ยังไม่ได้เราจะไปกำกับใครได้กัน
หรือว่าคุณแค่คือถือไมค์บูมอย่างเดียว
ทีนี้เราก็คือสัญญาเกี่ยวก้อยว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป นี่ชาวดัสทุกคนต้องสัญญาผม
เช็คก่อนเดี๋ยวสาม
ว่าจะอยู่กับ DVI ตลอดไป ไม่ได้นะ เห็นปากอยู่นะ
เป็นซีนรวมซีนแรกของเราในวันนี้ ปกติเราจะแบบว่า MV ที่ผ่านมาเราจะ รวมๆกันเยอะ แต่รอบนี้เราค่อนข้าง แบ่งเป็น part ใคร part มัน นี่ถือว่าเป็นซีนรวมของเราตั้งแต่คิวเช้า <laughs> ก็เป็น mood ที่ดีเอาจริงนี่เหมือน part สุดท้ายละ
ไม่ใช่ ก็ให้เป็นแค่เพื่อนรักเธอ วันที่เธอมีใคร
ผมไม่น่าเชื่อว่าผมเป็นใครวะเมื่อกี้ ก็ได้ลองอะไรแปลกใหม่ดีฮะ เมื่อกี้ถือว่าแปลกใหม่สำหรับผม
แต่สำหรับผมนะพี่ต้าเท่อย่างนี้เสมอ
เย้ ผ่านไปแล้วนะฮะกับ MV วันนี้ของพวกเราก็คือซิงเกิล3เพื่อนแอบรักได้ถ่ายจบลงแล้ว เลิกกองแล้วนะฮะวันนี้ เรามา wrap up กันดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างไหนพูดถึงวันนี้หน่อยได้มีโอกาสเป็นพระเอก MV ด้วย
ครับผมก็ตื่นเต้นมากครับเอาจริงๆตอนที่รู้เนี่ยแอบกังวลเล็กน้อย เรียกว่ากดดัน
เล็กน้อยมั้งไม่เล็กน้อย
การถ่าย MV ในวันนี้นะครับก็คุ้มค่าการรอคอยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาฟังแล้วก็มาดูกันเยอะๆนะครับเพราะพวกเราตั้งใจทำงานกันมากวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ดีจาก MV ตัวนี้กลับไป
ในเทศกาลวาเลนไทน์นี้ก็หวังว่า จะมีบรรยากาศร่วมกันจะมี moment ร่วมกันไปกับเพลงของเรานะครับผม ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ฟังได้แล้วทุก streaming platform เลย แล้วก็สามารถดูได้แล้วใน Official DVI ด้วย เพราะฉะนั้นฝากซิงเกิล3พวกเราด้วยนะครับ เพื่อนแอบรักครับผม
แค่เพื่อนที่แอบรักเธอคงจะไม่เป็นไรใช่ไหมเธอฉันเอาคำว่ารักเก็บไว้ไม่ให้ใครเธอแค่เป็นคนเดิมที่ยืนข้างเธอ I swear
บ๊ายบาย
แค่เพื่อนที่แอบรักเธอคงจะไม่เป็นไรใช่ไหมเธอฉันเอาคำว่ารักเก็บไว้ไม่ให้ใครเธอ